ทำงานหนัก พักผ่อนน้อย โกรธง่าย โมโหเร็ว อารมณ์ฉุนเฉียว นอนไม่หลับ อ่อนเพลียเรื้อรัง ปัญหาเหล่านี้มีทางออก ฟังเสียงตอบรับจากผู้ใช้จริง
อาการที่เป็นเนี่ยมันเหมือนตัวจะลอยนะครับรู้สึกหงุดหงิดง่ายแต่ใครพูดอะไรก็รู้สึกว่าหงุดหงิดฟังไม่เข้าหูไปหมดนะครับคือโมโหง่ายอะไรประมาณนั้นคือปัญหาสภาวะ ความดันมันสูงนะครับก็แล้วก็มีปัญหาเรื่องไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงนะครับ ก็ได้ไปที่ ตรวจที่โรงพยาบาล มันไม่ปกติครับคือเวลาเราเดินเราอะไรพวกนี้นอนก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับเกิดสภาวะ เครียดนะครับ พวกนี้นะครับทีนี้หมอได้เจาะไอ้เลือดไปตรวจดูนะครับในห้องแลบปรากฏว่า ไขมันในเลือดนะครับคือไตรกลีเซอไรด์มันสูงมากนะครับคือตอนนั้นสามร้อยกว่านะครับหมอตรวจดูแล้วหมอก็ มีภาวะความดันด้วยความดัน หนึ่งร้อยสี่สิบกับเก้าสิบนะครับทีนี้ หมอก็เลยเจาะเลือดไปตรวจเขาก็ให้ยามาทานนะครับคือว่า ทานไปประมาณสามเดือน สามเดือนแต่นี้มาเจอโกลิจินนะครับก็ทานไป ระหว่างที่หมอเขาได้เจาะเลือดไปตรวจดูเนี่ยนะครับก็เราก็ได้ทานโกลิจินไปทีนี้ ไตรกลีเซอไรด์ก็ยังลดลงมานะครับตอนนี้เหลืออยู่สองร้อยห้าสิบนะครับหมอก็จัดยาให้มาทานก็ทานตามอย่างแต่ทานโกลิจินไปด้วยในตัวนะครับคือรอบที่สามเนี่ย ปรากฏว่า ไปหมอให้อดอาหารอดน้ำนะครับแล้วก็ไปตรวจภาวะไตรกลีเซอไรด์ภาวะความดันมันลดลงนะครับเป็นปกติแล้วทีนี้ นะครับแล้วจากนั้นมานะครับผมก็ได้ทานโกลิจินมาเรื่อยๆก็เลย ทุกวันนี้เป็นปกติทุกอย่างครับก็เลย คืออันเนี้ยคือโกลิจินนะครับคือเราทำให้สุขภาพเรา ฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูปรับปรุงฟื้นฟูให้มี สภาวะความเป็นปกตินะครับเราทุกวันนี้เราไปไหนมาได้มาไหนได้นะครับไปไหนมาไหนแบบเราไม่ต้องกังวลในเรื่องสุขภาพนะครับก็เลยว่า ขอชมเชยในผลิตภัณฑ์โกลิจินนะครับที่ มีสโลแกนว่าหนึ่งเม็ดตกถึงท้องรับรองเห็นผลก็ถ้าเราไม่เคยใช้เราจะไม่รู้ว่าโกเลจินเนี่ยมันดียังไงนะฮะ
เอ่อจากที่เห็นข้างหน้าเนี่ยไม่ได้มาขายของนะคะแต่เป็นกล่องที่ทานแล้วบางส่วนนะคะยังมียังมีอีกก็เลยว่า จะจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆว่าการที่ได้ทานตัวนี้เนื่องจากว่าตัวเองเป็นไทรอยด์แล้วก็ จะมีภาวะเป็นไทรอยด์เป็นพิษด้วยเนื่องจากคุณ คุณย่าคุณย่าแล้วก็คุณพ่อเป็นไทรอยด์เป็นพิษคุณพ่อเป็นไทรอยด์เป็นพิษชนิดที่ ถึงขนาดต้องฟอกไตเลยนะคะเราตัวเราเองก็เลยกลัวว่าจะเป็นก็ พอรู้ว่าเป็นปุ๊บก็ไปสรรหาของทานทั้งสมุนไพรทั้งอาหารเสริมมาทานนะคะ มันก็ยังมีภาวะเพลียกับง่วงนอนกลางวันอยู่นะคะ แล้วมือสั่นก็ยังเป็นอยู่เรื่อยๆด้วย เหมือนกับ เอ่อเพลียมากนะคะ แต่จริงๆเราไม่ได้ทำอะไรนะคะ แล้วก็ทานนะคะ แล้วก็ทานน้อย น้ำหนักก็ยังขึ้นขึ้นขึ้นอยู่ตลอด ไปหาหมอช่างไปหาคุณหมอชั่งกิโลทีไรน้ำหนักขึ้นตลอดเลย แล้วก็ เอ่อ มีภาวะมือสั่นเนี่ยก็ยังเป็นอยู่ พอคุณหมอเทสที่ไรมือสั่นทุกที น้ำหนักก็ขึ้นทุกทีที่ไปหา เนื่องจากว่าต้องไปคอยเช็คเลือดกลัวเป็นไทรอยด์เป็นพิษอะนะคะ แต่พอได้ทานตัวนี้กล่องแรกนะคะ ประทับใจมากเลย ตื่นมาแล้วไม่เพลียนะคะ ตื่นมารู้สึกเลยว่าไม่เพลีย ไม่ไม่ง่วงเหงาหานอน แล้วก็กลางวันทำงานก็ไม่ง่วงนะคะ ก็ยังทำงานจนเพลินนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า โอ้โห ได้ทานกล่องแรกรู้สึกประทับใจมากเลย แล้วก็ทานมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะคะ ส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าไปหาคุณหมอตรวจตรวจคอยเช็คเลือดนะคะ ไปชั่งกิโลเนี่ยทานกล่องแรกเนี่ย น้ำหนักหยุดเลยไม่ไม่ขึ้นแล้วงวดที่แล้วเท่าไหร่งวดนี้ก็เท่านี้นะคะ แล้วก็ ภาวะ เอ่อตัวที่คอเราเนี่ยที่โตๆเนี่ยมันก็คุณหมอว่าเอ๊ะรู้สึกมันยุบลงนะอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็มีทักอย่างนี้ด้วยรู้สึกดีใจมากเลย แล้วก็พอ เอ่อทราบมาจากมามามาจากคนที่แนะนำให้ทานนะคะ ว่าตัวนี้ไม่ใช่ยาลดความอ้วน แต่ว่ามันเป็นตัวที่ทำให้การเผาผลาญเราอะทำงานดีขึ้น หรือว่ากลับมาทำงานดีเหมือนเดิมนะคะรู้สึกว่าประทับใจมากเลยจะบอก
คนที่นอนหลับยากแล้วก็หัวใจเต้นรัวเร็วๆตอนกลางคืน สุขภาพนะคะทรุดโทรมเหนื่อยง่ายหอบ ทานไปประมาณสี่กล่องอะค่ะสำหรับดิฉันสี่กล่องเนี่ยมารู้สึกตัวอีกทีอาการหัวใจกระตุกเนี่ยไม่มีแล้วค่ะ ส่วนเรื่องอาการเหนื่อยเนี่ยก็ก็ไม่มีนอนหลับดีขึ้นค่ะ ไม่ได้มาโฆษณาสินค้านะคะ มันเป็นผลจากการที่ทานจริงๆ แล้วเราก็ได้ผลจริงๆ
เคยเกิดอุบัติเหตุ มีแผลถลอกทั้งตัว เลือดไหลไม่หยุด และได้นอนโรงพยาบาล พอแม่ได้เอาโกลิจินมาให้ลอง จากแผลที่เคย ถลอกเลือดไหล ตื่นเช้ามาแผลกลายเป็นแห้งสนิทเร็วขึ้น แทบไม่น่าเชื่อเลยครับโกลิจิน ประทับใจมากครับ
ครับ
ก็เลยว่าเออมันคือสิปวดปวด น้องสาวก็เลยว่าสั่งยาตัวนี้มากินลองเบิ่งเจ้าอย่าให้มันปวดไปโดนเพิ่นว่าก็เลยไปสั่งมาเบิ่งมันก็มากินก็รู้สึกว่าดีอ่ะบ่ปวดบ่หยังตื่นขึ้นมาก็
อืม ครับ
เฮ็ดเวียกก็คล่อง บ่บ่เดียดบ่ดาด
อืม
ก็บ่ปวด
มีเหียมีแห้งบ่อ่อนบ่เพลียเนาะ
แม่น แม่น
อืม
ฉันเฮาโอ๊ย เงินนี่เฮาสิอยากได้ไปหยัง ฉันเฮาเก็บปวดแม่นบ่
ครับ
มันสิอยากได้ไปเฮ็ดหยังเงินเนี่ยเอาไปก็บ่มีความหมายเว้าฮอดป่านนี้นะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่าโอ้สั่งยามากินโอ้คือดีแท้เออมันก็ดีจริงๆอ่ะ
ครับผม
บ่แม่นว่าแกล้งย่องเด้อเคยซื้อมากินหลายอย่างแล้ว เฮากินน่ะเฮาสิได้รู้เลยว่ามันเป็นจั่งใดเป็นแล่นนำแข้งนำขาเฮาเฮาสิบ่ปวดบ่เมื่อยจั่งซี้น่ะ
อืม
ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าตอนบ่ทันได้กินมันสิเวียนหัว เป็นคือจั่งเฮาหน้ามืดนี่แหม
ครับ
อืมบัดตื่นขึ้นมาแล้วก็โอ้กินยาตัวนี้ลงมื้อแรกอืมคือเป็นจั่งซี้นะ
อืม
แบบว่ามันไหลนำแขนเฮาว่าเฮาต้องมีความรู้สึกแม่นบ่เฮากินน่ะมันมีมีความรู้สึกเฮากินลงอ่ะบัดนี้ตื่นขึ้นมาก็เออบ่วินบ่เวียนเท่าคุมื้อนี้
ครับ อืมอืมอืม
ก็ดีสดชื่น
กินไปจักกินไปจักเม็ดแม่กินไปจักกล่องละ
ห้าเม็ด
ห้าเม็ด
ค่ะ
โอ้กินไปห้าเม็ดยังเศร้าปานนี้เนาะโอ้
ค่ะเซาเลยซั่นก็ซั่นถ้าบ่เซานี่บ่อันนี้สั่งมา
นอกเหนือคุณสมบัติที่ดียิ่งของสารสกัดจากเก้าพลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติแล้ว จากปริมาณผู้ใช้จริงที่กล้ายืนยันว่าดีจริง เห็นผลจริง ทำให้โกเรจินดีเป็นที่ต้องการของประชาชนมีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และนี่เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ คือคำยืนยันจากผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์โกเรจินดี ที่ใช้แล้ว ดีจริง เห็นผลจริง ตั้งแต่เม็ดแรกและไม่มีผลข้างเคียง จึงทำให้ผู้ใช้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้อย่างมั่นใจแล้วต้องบอกต่อ ด้วยสูตรตำรับนี้ทำให้โกเรจินดี มีคุณสมบัติการันตีเพื่อสุขภาพที่ช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกาย โดยปรับให้ตื่นเช้าได้อย่างสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ไม่อ่อนเพลีย หรือปรับให้หลับได้สนิทตลอดคืน ช่วยคลายความเครียด ไมเกรน เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง ช่วยเพิ่มสมาธิและความจำ ปรับระบบอูจาง หัวใจ ปอด ม้าม ตับ ไต ให้สมบูรณ์แข็งแรง กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้อย่างสมบูรณ์ และปลอดภัยจากสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย ลดอาการผื่นแพ้ โรคผิวหนังต่างๆ ปรับระบบสืบพันธุ์ ปรับฮอร์โมน และให้มีสมรรถภาพทางเพศที่ดี ช่วยบำรุงตับและขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย ปรับระบบการไหลเวียนเลือดให้ดียิ่งขึ้น เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ ช่วยต่อต้านการเกิดโรคมะเร็ง ความดัน หัวใจ เบาหวาน ช่วยบำรุงผิวพรรณและเสริมสร้างคอลลาเจน ให้ผิวขาว ใส อมชมพู เปล่งปลั่ง ลด